ก็วันนี้ก็จะมาแจกผลกันนะ วันนี้มี2ผลนะครับ ผลที่มาแจกวันนี้ก็คือผลประตูกับผลยางนะครับ พาคุณกรณ์มาด้วยนะครับ วันนี้ ก็โอเค เดี๋ยวเราพิมพ์บอกเขากัน โอเค เลือกมา เอาประตูหรือว่าผลยาง ฮะ เลือกมา เฮ้ย เร็วๆ นี่ชักช้าว่ะ
ไอละไน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ พิมพ์อะไรอะนานจัง
ไหนวะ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 
ครับเลือกเลือกเลือก
โอเค เขาเอาผลประตูนะฮะ
รู้ไหมวิธี คุณต้องแต่ว่าไหนไง
โอเคเดี๋ยวเราพิมพ์บอกเขาให้ตามลงไปข้างล่างนะ เผื่อมีคนแย่งอะไรแถวนี้นะฮะ
เออไหม
ก็
ที่วัคซีนเสร็จเราก็มาไตไปมันจะถีด
ไม่เอาดีกว่า ไม่น่าจะมีคนแย่งอะไรหรอก ที่ยืนข้างๆผมก็คุณกรณ์นะฮะ
เฮ้ยจริงนะเว้ย
โอเค
จริงนะเว้ย
drop ไป
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เพื่อนใช้ skill ให้ดูหน่อยเพื่อน
ที่วัคซีนแหละแต่ว่าไตต้องว่า
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเฮ้ย
มันขึ้นเร็วเว้ย
ดีด
เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันอะไร
ร้อนสกิ
ไอ้ดาว
เนี่ย
ลสกิลสกิล
เฮ้ย
สกิลบนโดสกิลบนโด
เฮ้ย ขออีกรอบได้ไหมเพื่อน อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ไปเลย
one more one more เพื่อน เพื่อนขออีกรอบหนึ่ง
นั่นไงไอ้เมื่อกี้
ขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง ใช้ skill ให้ดูหน่อย เมื่อกี้อย่างเท่เลย เพื่อน skill ใช้ skill หน่อย ต้องพิมพ์บอกนะเนี่ย โอเค โอเค พิมพ์บอกไป use skill เร็วๆ อยากเห็นอะ
ไง
โอ้โห
เฮ้
โคตรเท่อะ
เฮ้
นี่ผมก็ไม่เคยใช้ผลประตูเหมือนกัน
เชี่ยอะไรวะ
แล้วก็ไม่เคยโดนผลประตู ใส่ด้วย เนี่ย เท่จังวะ แม่งเท่วะ ซึ่งต่อไปเป็นผลยางนะฮะ ซึ่งคนที่เล็งไว้ก็คนนี้นะ โอนิซานนะฮะ เป็นคนที่อยู่อันดับต่ำสุดของเซิร์ฟนะ ตอนนี้นะฮะ ก็เรามีผลยางนะฮะ ไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า เนี่ยนะเหมือนเขาอยากได้นะ ผลยาง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะให้เขากันนะ เนี่ยเขาอยู่ต่ำสุดของเซิร์ฟนะฮะ อ้าว
กูขอโทษ
โอ้ คุณกรณ์
กูชาร์จผิดไอ้สัตว์ช่วยให้ผลว่ายังใช่ไหมโอเค
โอเคโอเคไม่เป็นไร
กูขอโทษ
ว้าว
กูขอโทษทีว่า
เขาอยู่ไหนนะอ๋อ
ตาย
นี่ไง นี่ไง เขามาแล้ว
มันมันอยากยาสกิลล้อเลยยี่ไม่ได้มันก็ได้วะ
งั้นเดี๋ยวผมให้ผลเขาเลยแล้วกัน ตามมา ตามมา ตรงนี้ ตรงนี้ เอาผลเร็ว เอาผล เอาผล drop ไป เอาไป ใช้ให้คุ้มค่านะ รู้ไหม ผลนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ใช้ skill ให้ดูหน่อยดิ มันเท่หรือเปล่า กินเลย แล้วก็ใช้ skill ให้ดูหน่อย เฮ้ย เป็นอย่างนี้ อ้าว เดี๋ยว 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 อะไรเนี่ย โอ้โห skill ก็เท่นะ
เกี่ยวอะไรวะ
เท่อยู่แหละมั้ง แต่ผมไม่เคยใช้ผลยางเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกัน โอเค ไปละบาย